อีกหนึ่งเมนูสมุนไพรสู้หวัดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีทั้งตะไคร้นะครับมะกรูดแล้วก็ข่านะครับแต่ว่าจะมีส่วนผสมอย่างอื่นนะครับนอกจากสมุนไพรอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมในการทำเมนูสู้หวัดของเรานะครับวุ้นเส้นต้มยำอบหม้อดินนะครับขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำน้ำที่จะใช้หมักวุ้นเส้นของเราก่อน
ได้ค่ะ
นะครับโอเคไม่ยากเลยครับ
อ่ะเจดี้ ใช้อะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องต้มยำนะครับเจ้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เครื่องต้มยำ
ใช่
น้ำพริกเผา
ใช่พูดอีกก็ถูกอีกอะเด็กคนนี้
เก่งจังเลยอ่ะนี่เลือกน้ำพริกเผาคุณภาพดี
ใช่ครับ
ใช้เยอะแค่ไหนคะ
ประมาณ50กรัมครับ
เราคิดว่าโอเคแล้วนะ อ่ะ
โอเคครับ จากนั้นนะครับนี่ พริกขี้หนูนะครับสับละเอียดเลย
โอ้ย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
หายหวัดแน่ๆเทดดี้
นะ แน่นอน
อ่ะมา
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ มีรสเผ็ดแล้วนะฮะก็ต้องมีรสหวานนิดนึง โอเคครับ
โอเค
คนผสมให้พอเข้ากันนะครับจากนั้นนะครับเติมรสเค็มนิดนึงครับ น้ำปลาครับ
นี่เหมือนทำต้มยำแห้งเลยนะ
ก็ชื่อเมนูของเราคืออะไร วุ้นเส้นต้มยำอบหม้อดิน
วุ้นเส้นต้มยำอมดินหม้อดิน
นะฮะ แล้วก็เปรี้ยวนะครับเราใช้มะนาวครับคุณผู้ชม จากนั้นนะฮะวันนี้เราจะเป็นต้มยำน้ำข้น
ต้มยำกุ้งน้ำข้นต้มยำน้ำข้นไม่มีกุ้งโอเค
ต้มยำน้ำข้น นะครับก็เป็นนมข้นจืดนะครับใส่ลงไป
อือ อุ้ยน่าทานจังเลย
น่าทานนะครับ แต่ก่อนที่จะเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับ เราจะใช้ไข่ขาวนะครับผม
มาเราต่อให้ไหม
โอเคเดี๋ยวคนให้
อ่ะ เลือกใช้ไข่ขาวเพื่อให้เนื้อของส่วนผสมเนี่ยเกาะกันเป็น เกาะวุ้นเส้นเราได้ดี
ครับ ใส่ไข่ขาวลงไปโอเค
โอเค
คนผสมให้เข้ากันครับ เข้ากันแล้ว
จากนั้น
นำวุ้นเส้นนะครับที่แช่น้ำจนนุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมลงไปคลุกในน้ำยำของเราครับ
ได้อุ้ยสูตรนี้เป็นสูตรลับประจำตระกูลเลยนะ
นั่นนั่นนั่นนะ
โอเค คลุกเลยนะเทดดี้
ได้ครับ มาเดี๋ยวคลุกให้ นี่เป็นงานหนักมากเลยนะ โอเค ระหว่างนั้นเจ๊สามารถเรียงหม้อดินได้เลย
เรียงเบคอน ได้ค่ะ สามารถใช้มันหมูหรือเบคอนก็ได้นะเราใช้เบคอนเพราะว่า
ครับผม
กินได้ด้วยอร่อย
น่า
โอเค
มีกลิ่นด้วยนะเบคอนจะมีเหมือนแบบกลิ่นลมควันนิด
ลมควันลมควันใช่ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
ๆครับผม
โอเค
ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะครับอย่างที่เจเจเคยบอกไปนะก็จะมีข่านะครับหั่นเป็นแว่นนะครับมีตะไคร้นะครับเป็นท่อนๆ
พยายามเรียงให้กระจายทั่วๆกัน
ทั่วๆกัน
โอเค
พูดซะ ไม่กล้าโยนลงไปเลย
แหมทำทั้งที
เดี๋ยวใส่ให้ก่อนได้ไหมแล้วไปเรียงอีกทีนึง
ได้ค่ะ ใส่มาเลย
มีข่ามีตะไคร้นะครับแล้วก็มีรากผักชีนะครับล้างให้สะอาด สุดท้ายครับเป็นใบมะกรูดครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ส่วนผสมวุ้นเส้นนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปครับ
โอ้โห
มีที่คีบก็ไม่ใช้นะคนเราอ่ะนะ
ไม่ก็เดี๋ยวเลอะไงก็กะจะใช้สุดท้ายไงเทเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อ๋อใส่น้ำลงไปแล้วนะ โอเคครับ
เดี๋ยววุ้นเส้นจะแบบดูดน้ำอีก
โอเค
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูแลความสะอาดเรียบร้อยด้วย
นะ เข้ามุมเรียบร้อย
เอาละค่ะไม่ใช่แค่นั้น โอ้ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
นี่ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะมี3ชิ้นนะเท็ดดี้
มี3ชิ้นใน1กระป๋องเหรอ
ต้อง 2นี่อีกชิ้นหนึ่ง3โอ้โห
คุ้มมาก
เอาละ มาเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบให้
เข้าเตาเลยครับ
อ่ะปิดนะคะ
ครับผม วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมเลือกใช้ระบบไมโครเวฟนะครับความร้อน900วัตต์ครับนานประมาณ7นาทีครับคุณผู้ชมหมุนผิดนิดนึง
โอเค
จากนั้นสตาร์ทได้เลย
โอ้ยกลิ่นหอมออกมาข้างนอกเตาเลย
กลิ่นหอมออกมาจากนอกเตาเลยนะครับคุณผู้ชม อุ้ยผิดด้านนิดนึง โอเคหมุนหน่อย เอาละครับ วุ้นเส้นต้มยำอบหม้อดินนะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูสวัสดอีกหนึ่งเมนูนะครับ วุ้นเส้นต้มยำอบหม้อดินครับ